เอาทักทายสบายดีทุกคน สบายดีกับบรรยากาศตอนเพลนะมื้อนี้ หลังจากคืนแต่กลมันกะ สิถืนบักนี้เลยก่อนนี่ กินชมนะทุกคน โอ้ ลูกชายถืนก่อนเลย โอ้เจ็บตาเลย น้ำมันแทงตานะ เจียวครับทุกคน นี่นะ เป็นเจล สุดยอดนะฝีมือนี่ไม่ต้องห่วง ถ้ากินกันบ่ อืม มะม่วงในลายมือจนเหี่ยว หลักมะม่วงไม่เท่า <coughs> อืม ไม่จำมันก็ อืม อืม กินสมก่อนกินข้าว อืม เร็วเลยกินสม
ฮะ
เอาตุ๊กตา
อืม
ที่มันอย่างลงมาก่อน
สลายขนาดนะ
ยักษ์นั่นไปทางหลังบ่เห็นยังมันไปเสียงมันดัง
อืม โอ้ เบิดอันหนึ่ง มอเนี่ย ขนาดเว้ย
สองหัวขามาเลยกินกับข้าว
ไผ่กับแกงทำไม
กินไปกินมารับมือตาขึ้นมาเขาเมื่อเบิด
เพื่อนกระติก
อืม อืม อืมนั่นมันเหรอ อืม แซ่บๆพี่น้อง
ไปดอกเขาอีก นี่เราหมดใจ พอเพิ่นผู้นั้นเด้ผู้ไปผู้นำลุงลุงเพิ่นบ่ลุงเพิ่นบ่ผู้สน
แซ่บปะ แซ่บปะ
ผู้โด
หืม
ยายมันบ่
ได้
แซ่บปะ อืม
ถามหาที่ดอกก็ ที่เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ ต้นไม้
อืม
การละหมูเพิ่นการเพิ่นไปผู้ที่
เบิ่งเคยกินแต่พระเจ้าจะสิยานมันคอยได้มันจะได้ไปหาซื้อที่ตลาด
ไปหา
ได้แล้วมาจ้ะ คือมาจ้ะ หึ จำปะ
กินยาก็ลงนะ เบิดไว้ยา
แซ่บน่ากินแต่มันแซ่บ
หกแสน ยาก็เลยให้ที่สุด
อืม
ที่สุดแสน คู่หนึ่ง
เบิดแล้วท้องหน่วยบ่ค่อย ก็โหลดจ้ะ
เบิดแล้วก็เศร้าแล้วบ่
ทะเลอิ่มติ
นี่อิ่มคือเขามันก็บ่อิ่มแล้วเนี่ยมันเบิดเลย
อืมถั่ว
ไป ยังเมียนนะเลยกินเลยกิน เขามี แต่ว่าไว้ลุงเขานั่งกินเขากิน
ไปเอาแต่แม่จะอีกไป เบิดแล้ว
คนบ่สิบกว่าคนเขานั่งกินกัน
อืม เบิดแล้ว
เขาก็มีเบิดมีแต่ผู้สาวผู้สาวที่นั่งข้างหลัง
ให้พอแต่แม่ไม่ ฮะมาแล้วบ่โอ้
โอเค
โอ้เปียงหน่อยโพดเว้ย บ่แซ่บ ต้องเปียงใหญ่ๆ
สะพานให้คลาบุญ
อืม
โอ้ได้สิไปเธอแต่ขวขว
เขาบ่เป็นว่า
ยังยังไหลอยู่
ผมก็ว่าอยู่
อืม
บ่ได้ไอบ่ได้หยังว่านั้นกินยาได้ก็กินเลย
กินเลอะคือกันยาก็ได้
อื ม
บ่ยาแล้วก็ไอเหมือน
อืม
คืออันนั้นเด้
กินยาแล้วแค่นี้
เป็นขวด สี่เหลี่ยมขวดยังไงเป็นขวด
ยาดีไอ
มันไม่ได้ไอเป็นหนังเป็นยาน้ำมัน
อืม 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 อืมเว้ยเอาฮะ
เป็นยาผงว่าว่ามันดีกว่า
ไปเอาให้แม่ไปไป ไปไปไปมันนี่ไป ไปพออิ่มแล้ว